เด็กเก่งกับเด็กกะ
จากที่กูคำนวณถ้ามึงอยากได้สักเกรดสองคะแนนเก็บมันก็ต้องได้เกินครึ่งและคะแนนสอบอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
The moment chill ค่ะซึ่งวันนี้เราจะมา reaction
เปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรักนะคะทุกคนก็ไปดูกัน
yeah
โย่สับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ปีการศึกษาใหม่ เปิดเทอมใหม่นี้ เราไม่
feel มันแฟนของมหาวิทยาลัย
ต้องใส่ชุดนักเรียนแล้วเว้ย
มช จ้าลดคาบลดตารางเรียนด้วยแล้วเขาใส่มาทำไม
อืม
น้องมิก
ชอบดี
ครูมีงาน
ภาพดี
ทวีสุข
ติวมาให้นะเช
สรุปนะ
เป้าหมายก็คือแค่สอบให้ผ่าน แล้วก็ติวถึงแค่กลางภาคเอง
สอบให้ผ่าน เปิดเทอมใหม่พบกับ
เปิดเทอมนี้พบกับ
เออกับอ๋อ
โทษนะ กิจอยู่ไหน
คิด
กิจ
เอาละ
ไอ้เชี่ยกิจมึงอยู่ไหน
ตอนมึงจะเรียกอย่างนี้เลยปะ
ไอ้กิจไม่มา
กูว่า
มึงนั่นแหละกิจ
ใช่กูว่าน่าใช่
อืม
เด็กเก่งกับเด็กกะ
จากที่กูคำนวณถ้ามึงอยากได้สักเกรดสองคะแนนเก็บมันก็ต้องได้เกินครึ่งและคะแนนสอบอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขนตามึงยาวดีนะ
เอ้า ฟังกู
ยุ่งอะไรกับขนตากูอะก็น่ารักดี
เออ อืมคนข้างรักกับคนน่ารัก
กูอกหักอะน่าจะครั้งที่ร้อยแล้ววะ เออ กูยังไม่ชอบใครอีกแล้ว
ป้าบ ไม่เป็นจริง
อืม
ไม่เคยเป็นจริง
อืม
เฮ้ย ใครวะ เด็กใหม่ปะ มีคนบอกว่าม หกจะมีเด็กเข้าใหม่คนหนึ่ง กูรู้แล้ว ว่าที่ผ่านมากูอกหักเพราะอะไร
ตลกไปหมดคือที่บอกกูจะไม่รักเลย
อืม
พอรักแท้รอกูอยู่นี่ไงล่ะ
เออ
รู้ไหมว่าหมวดวรรณกรรมอยู่ตรงไหน เราหาหนังสือ Wuthering Heights อยู่ อ๋อ น่าจะอยู่ทางนี้นะ นี่มันหมวดการเกษตรนะ เฮ้ยจะไว้จะไว้จะไว้เฮ้ยระวัง
สวิตเกมเกี่ยวอะไรคือเสื้อผ้า
ไม่เปลี่ยนเสื้อไง
เปลี่ยนเลย
แต่รักยิ้มเขาสวยมากเลยอะ
เออใช่
มึงรู้ไหม ที่ผ่านมากูใช้ชีวิตแบบมองไปที่เป้าหมายอย่างเดียว แต่พอมาเจอมึงกูถึงรู้สึกว่าจริงๆชีวิตของกูตอนนี้ก็มีความสุขดีมากเลยนะ
แต่เขาจะผ่านไหม
แล้วกูก็ ชอบชีวิตตอนนี้มากด้วย กูก็ชอบเหมือนกัน
ชอบชีวิต
ชอบมึงอะค่ะโอ๊ยตลก
เออ
มอน เป็นแฟนกันนะ
มันมีอะไรอุปสรรคบ้างวะเนี่ยนอกจากกู in love และ in love เนี่ย
อ่ากินเองไม่เป็นเลยไง อยากให้ป้อน
นี่ถ้าเกิดไอเชนไม่มีแฟนขึ้นมาจริงๆกูก็ถูกทิ้งคนเดียวดิ
จนเพอ
กูไม่ทิ้งมึงหรอก
เชี่ยแล้วนะ
อย่ารีบดิ
ไอ้ละแอกที่คน
อืม
คนในโรงเรียนเขามองว่าเราเป็นคู่จิ้นหมดแล้วนะครับคุณนัท
รับยัง
แล้ว
อยากเป็นผู้
อยากเป็นคู่จริงไหมล่ะครับ
อืม ทั้งโรงเรียนละ
เรื่องอะไรวะเนี่ยทั้งโรงเรียนแล้วเนี่ย
อืม
มันเป็น boy love แบบหวานหวานแบบ
เออเออเออ
ไอ้เหี้ยน้ำตาลแบบ แฟนผมอะเออใครเครียด
ใครเครียดอ่ะใครเครียดอ่ะเออ
น้อยแบบแฟนผมแบบไม่มีอะไรเครียดมากมายอะไรเงี้ย โชกุน สุดท้ายมีก็มีผลงานมาหนึ่งเรื่องสักที
ไม่ก็มีก็มีเรื่องนั้นไง
มีเรื่องนั้นไงที่เขาเล่นคือที่เป็นพี่น้องชายคนนั้นไงแต่ว่าหมายถึงเรื่องที่มันแบบใหญ่ๆให้มันแบบเออ
เออที่เป็นน้องชาย
สู้เขาลูก
ฮะ ต้องคุมเรื่องวินัยแบบนี้แหละ แต่ถ้ามึงคิดจะขัดขืนคำสั่งกูแล้วก็ เฮ้ย ต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ
ตีแมงวันเหรอ
ก็ต้องขนาดนี้แหละคนอย่างมึงอ่ะติวได้แล้ว
สองจุดห้าอ้าว เกรดสองจุดห้าไงเพื่อให้ได้ก็ต้องเป็นคนอย่างนี้ไงก็น่ารักดีนะ
อืม
I knew I was.
อ่ะเจนมีอะไรบ้างอ่ะ
ก็น่ารักดีก็เป็นแนวคลายเครียดหลังจากที่ทั้งปีนี้เรามีแต่หนังซีเรียสแล้วก็
เออ เออ เออ
อาศัยสืบสืบสวนมืดมนทะมึมเออก็มีซีรีส์เรื่องนี้มาแบบว่าให้
มนต์ เอ่อเวทมนต์ต่างๆ
ให้ให้ปีหน้ามันสดใสขึ้นมาหน่อยเออ
เออแต่จริงแนวสดใสก็มีอีกหลายเรื่องแหละแต่เราก็เรียกเรื่องนี้เรื่องนึงแล้วก็รู้สึกว่าตรงไหนคือปัญหาเหมือนไม่มีอะไรมีปัญหาเลยในในทุกตรงอะไรเงี้ยแล้วก็น่ารัก
ใช่ ใช่ อืม แต่อาจจะมีเขาอาจจะแค่ไม่ได้แบบนำเสนอมา
อาจจะมีใช้ซ่อนไว้ แต่กูแค่รู้สึกว่าเน้นหวานไง
ใช่ใช่
เวลาเขาจะนำเสนออะไรที่แบบว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวอะไรบ้างกูแค่รู้สึกว่าเรื่องนี้น่าจะเน้นหวานน้ำตาลแบบ
อืม
อ่าหมดประเทศอะไรเงี้ยคือหวานเกินหวานทุกคู่อะไรเงี้ยใช่
ใช่ ก็คือภาษีน้ำตาลขึ้นอีกแล้วนั่นเองนะคะทุกคน
แล้วกูอยากรู้ว่าการติวอย่างนั้นอะเขาจะสอบผ่านไหมวะ
<laughs> เออ
<laughs> มัวแต่จีบแล้วกูก็
เออ
จะสอบผ่านไหมคนคนนี้อะไรเงี้ยอาจจะ
โอ้ยไม่แน่นะมันอาจจะเป็นพลังของความรักที่แบบส่งมาแล้วทำให้เราแบบเฮ้ยมีแรงที่จะแบบฮึดขึ้นมาแล้วก็สอบได้
รัก โอเคก็
ใช่เหมือนน้องนักกับพี่โชนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรัก
หัวใจหัดรักนะคะ
กูชอบหัวใจคือคักแล้วโอเคทุกคนก็ไปติดตามดูได้นะคะใน GMMTV สองพันยี่สิบห้า นะคะทุกคนแล้วก็สำหรับใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจนชิวมีอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างและจะปะลิงก์ของคลิปนี้ไว้ด้านบนด้านล่างกระท้ายคลิปสำหรับวันนี้ไม่ชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย